วันนี้เป็นวันที่สองของการอบรมนักข่าวพลเมืองรุ่นเยาว์ที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง น้องๆกลุ่มนี้คือทีมข่าวซอกแซกนิวซึ่งเป็นหนึ่งในแปดกลุ่มเยาวชนที่เข้าร่วมอบรมกับพวกเรา พวกเขาลงพื้นที่ริมทะเลน้อยเพื่อทำข่าวเรื่อง
นะนะครับกินมานี่ครับ
ร้านขายอาหารชายตลิ่ง สิ่งที่พวกเขาสงสัยก็คือ การมีร้านอาหารริมฝั่งทะเลน้อยนั้น จะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมรอบๆอย่างไร
ยา มันส่วนมากจะมายากิน
การลงมือทำข่าวครั้งแรกทำให้พวกเขากังวลไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งคำถาม
นามานะครับนะ ก็รู้สึกสั่นๆนะครับบางคำถามก็ไม่ค่อยกล้าถาม
เหรอเห็นดู
นะครับก็กลัว
อืม
ก็นะครับวันนี้ก็ที่ได้มา ได้ลงพื้นที่จริงก็ นะครับ
อืม
เล็กๆก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยครับเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ร้านอื่นต่อครับ
เออ
เพื่อที่จะหาตื่นเต้น
แม้ว่าจะประหม่าและตื่นเต้น แต่ทุกคนก็ยังเดินหน้าที่จะทำข่าวชิ้นนี้ให้สำเร็จ โดยพยายามเข้าหาแหล่งข่าวหลายๆคน หลายๆอาชีพ เพื่อให้ได้ข้อมูลในหลายๆด้าน รายงานจากทะเลน้อย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ขอ ขอบคุณมากก็คือก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ